Let it, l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 et it, bang, bang.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเพชรหนึ่งเก้าเก้าครับมาอยู่กับกล่องนะครับ กล่องก็คงจะต้องรู้ว่าสั่งจากออนไลน์ครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดีกว่านะครับเผื่อใครจะมีสนใจที่อยากจะซื้อสินค้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าคนที่ทำช่อง YouTube อะส่วนใหญ่ก็คงต้องต้องใช้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งของผมหักครับ ตัวนี้ซื้อมาใหม่นะครับ ตัวนี้ถ้าดูในคลิปเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าความยาวของกล่องประมาณเท่าไหร่ เนี่ย สี่สิบแปดเซนนะครับสี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับเซนติเมตรนะ ก็ดูกล่องแล้วกันมาผมทำคลิปเร็วนะครับ เพราะอยากจะให้ได้ใจความสั้นและไวเร็วนะครับไม่ต้องลีลา น้ำหนัก อืมผมต้องขออภัยแล้วกันว่าน้ำหนักประมาณ ผมเอาประมาณ ขอดูตามข้างกล่องนะครับข้างกล่องข้างกล่องเขาต้องแจ้งน้ำหนักมา โอ้โหเป็นภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาจีนจ้า ภาษาจีนจ้า อืมอ๋อนี่ไง เขาเขียนว่า น้ำหนัก หนึ่งกิโลครับหนึ่งกิโลหนึ่งจุดสองนะครับหนึ่ง หนึ่งกิโลกว่านิดหนึ่งประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สามารถ แบกน้ำหนักได้สามกิโลฮะเขาบอกว่าแบกน้ำหนักได้สามกิโล ขา ขาด้านกว้าง ยี่สิบมิลลิเมตร โอ้สูงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับ อืม มาเดี๋ยวสูงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเซนน่ะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเซนก็ถ้าพูดง่ายก็คือเมตรครึ่งนะครับเอาง่ายๆว่าเมตรครึ่งป่ะ เราแกะเลยครับ สะพายได้ครับสะพายได้เท่เท่นะครับเท่เท่ มีซิปมาดูภายในกันเลย ครับว่าในกล่องเขาแถมอะไรบ้างอู้ สิ่งที่ผมลุ้นเลยก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ย ผมกลัวเขาไม่แถมมานะครับ อ่า ของของอันนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับเป็นขาทองเหลืองเห็นไหมครับ กล้องผมจะซูมได้ไหมนะครับเป็นขาทองเหลืองนะครับแข็งแรงอันนี้แข็งแรงที่ผมต้องการทองเก่าผมหักมันเป็นพลาสติกตัวละร้อยกว่าบาทครับอันนี้ไม่ถึงห้าร้อยนะครับรวมค่าจัดส่งไม่ถึงห้าร้อยบาท นี่ครับ สวยงามนะครับ ปึ๊บอืม ดูความใหญ่ละกันครับใหญ่ใหญ่มากครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียม อลูมิเนียมครับ ขาตรงนี้ ขยับได้นะครับขยับได้ ตัวล็อก โห เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดครับเป็นอลูมิเนียมลงดำ แข็งแรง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 ครับ เรียกว่าแข็งแรงนะครับก็คือ หนึ่งท่อนเท่ากับกล้องตัวที่ผมใช้ถ่ายเนี่ยตัวที่ผมใช้ถ่ายเนี่ย ผมชักแล้วหนึ่ง สอง สองท่อนนะครับอันนี้คือหนึ่งท่อนนะครับถ้าสองถ้าสองท่อนของของอันนี้นะครับเฉพาะท่อนล่างครับ เอาท่อนล่างท่อนเดียวนะครับไม่ไม่ได้เอาท่อนกลางนะครับ สูงเท่ากับอันนี้สองท่อนอันนี้หนึ่งท่อนนะครับสองท่อนนะครับก็ลองคิดดูเอานะครับ มาเดี๋ยวผมขอเอาลงก่อนนะครับ ทั้งหมดมีอ่า สามท่อนนะครับสามท่อน หนึ่งท่อนนะครับสองสามนะครับ ใหญ่ใหญ่มากนะครับใหญ่ เห็นไหมครับใหญ่ โอ้ นะครับเมตรครึ่งพอดีประมาณนั้นนะครับ มีลูกน้ำตรงนี้ให้นะครับมีลูกน้ำ ฟึบ ผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับ เพิ่งซื้อของแบบดีๆก็คราวนี้ครับเพิ่งเพิ่งเคยซื้อครับ โอ้ ตรงนี้แบบ ผมผมผมชอบนะครับประทับใจนะครับประทับใจนี่ครับดูดูนะครับ คือเราสามารถที่จะอ่า สามารถที่จะแพลนความสูงต่ำได้เลยนะครับ แบบมันมันฝีมือเลยอ่ะแบบ แล้วก็ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ อืม แต่ผมชอบตัวนี้ครับที่มันมันมันแพลนได้ครับคือแล้วอ่าการการสวิงนะครับมันมันหน่วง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  หน่วงดีนะครับ ก็คงจะได้ใช้ขากล้องอันเนี้ย อีกหลายวันนะครับ ตัวนี้ผมไว้ทำอะไรเอ่ยตัวนี้ผมไม่แน่ใจอ๋อ ตัวนี้ นี่ก็คือ เหมือนกับ ใส่อ่าสมมติว่าตัวนี้เราเราจะเอาไว้ยึดนะครับ ยึดเจ้าไอ้ตัวนี้ไงตัวยึดสำหรับมือถือเรานะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ยึดใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นกล้องแบบ เป็นเป็นกล้องราคาดีๆที่เขาใช้เป็นกล้องดิจิตอลใหญ่ๆเขาก็จะใส่ตัวนี้แทนใช่ไหมครับแล้วก็ล็อกปั๊บอยู่โอเคของเราก็ต้อง ใช้แบบนี้นะครับก็คือใช้ใส่ลงไปอย่างนี้ เราใช้โทรศัพท์หนีบนะครับหนีบ เราต้องหนีบเขาลงไปนะครับ ฟึบ ขอรอสักครู่ขอไขน็อตหน่อย อ่าไขน็อตแค่เป็นทองเหลืองครับเป็นทองเหลือง รู้สึกว่าจะดีอ่ะผมผมดูว่ามันแน่นหนาดีนะพอเราได้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ง้างตัวนี้นะครับ แล้วก็ล็อกลงไป แค่นี้เองนะครับปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้อ่าตรงนี้คือ เป็นการแบบ อ่าตรงนี้เราก็สวิงขึ้นสวิงลงใช่ไหมครับ ตัวนี้ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ๋อตัวนี้ก็คือยกนะครับ ว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับแบบนี้นะครับอืม ก็ ใครที่อยากจะได้ขาตั้งกล้อง อ่า ประมาณนี้ครับราคาไม่ถึงห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ว่าถ้าใครอยากได้ขาตั้งกล้องแบบแข็งแรง สมราคาเลยครับไม่ถึงห้าร้อยบาทโอ้โห ผมว่า โคตรคุ้มนะครับสำหรับการทำช่อง YouTube นะครับ ในราคาของไม่ไม่ถึงห้าร้อยบาทแล้วได้ของขนาดนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเพชรเด่นเก้าสิบเก้าด้วยครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับว่าเราจะมีอะไรมามาบอกต่อกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ